เอาล่ะวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Cleaning RedVille เกมนี้เราจะได้รับบทเป็นพนักงานเก็บขยะในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งที่อยู่ท่ามกลางป่าเนื้อเรื่องคร่าวๆของเกมนี้ก็มีประมาณนี้โอเคงั้นเอาเป็นว่าไม่พูดเยอะเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า RedVille หนึ่งเก้าเจ็ดหก คืออะไรแล้วเราอยู่ที่ไหน อยู่ที่บริษัทเหรอ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันมีถังขยะตรงนี้ด้วยแล้วก็มีถุงขยะ เราจะถือได้นะอ่าเราต้องเอาไปใส่ในในนี่เหรอนี่อาจจะเป็นตรงจุดแรกที่ให้เราทิ้งก็ได้เออหรือไม่ก็ให้เราซ้อมก่อนใช่ไหม ให้เราฝึกเล่นเอออันนี้ไม่แน่ใจอ่าต้องเอาใส่ใช่ไหม อ่ะ เอาใส่ไงอ่ะ ต้องเปิดก่อนเหรอ อ๋อต้องเปิดก่อนโอเค อ่า หึอ๋อข้างๆมีมีมีเขาเรียกว่าคันโยก อ๋อเป็นการบีบอัดขยะ โอเคแล้วก็อันนี้ อ๋อมีการเทขยะลงไปอ๋อผมนึกว่าแบบโยนไปทั้งถังขยะเลย <laughs> อ่าแล้วก็บีบอัดไป อ่า โอ้ แล้วทางข้างหน้าเหมือนจะหายไปด้วยนะเราต้องขับรถเหรอ อ่าโอเค เข้ามาแล้วแล้วไง อ๋อเราต้องขับเองด้วยโอ้โหระบบเกมสุดยอดมาก ผมเพิ่งเคยเล่นเป็นครั้งแรกเลยเนี่ยเกมที่เราต้องขับรถเอง <laughs> อืมมีเพลงด้วยบรรยากาศดีดีเนาะ งั้นถ้ามีเพลงแล้วก็ไม่ต้องกลัวแล้วมั้งเราแค่มาเก็บขยะจริงๆทำไมไม่เก็บตอนช่วงกลางวันวะ <laughs> มีทางโค้งนะอ่ะเลี้ยว เลี้ยวไปอ่ะเอาเอาออกข้างทาง <laughs> โอ้ ถ้าไปขับงี้ในชีวิตจริงนี่เขาหาว่าซื้อใบขับขี่มาเนี่ย อ๋อเนี่ยเหรอเมืองเล็กๆท่ามกลางป่า นี่น่าจะเป็นทางเข้าเมืองนะ มีถนนแยกไปทางนี้ด้วยแต่ไม่รู้คือถนนสายอะไรเพราะมีโค้งอีกแล้วเอาเลี้ยว อ๋อนี่เข้าเมืองแล้วนี่ ทำไมอยู่ๆบรรยากาศเปลี่ยนไป เดี๋ยวแล้วเพลงสดใสเงียบสงบเมื่อกี้นี้มันมันหายไปไหน <laughs> อยู่ๆก็มีเสียงลมกับซาวน่ากลัวน่ากลัว แล้วเราต้องทำไงอะ หาถังขยะเหรอ ขี่หาถังขยะอ๋อนี่ไงนี่ไง อ๋อลงลงไม่ได้ทางนู้นต้องลงทางนี้ เราต้องเก็บใช่ไหมขยะ โหแล้วเสียงแบบเสียงซาวเสียงลมน่ากลัวมากแล้วถามจริงในเมืองนี้เขาหลับกันหมดแล้วเหรอ จริงๆมันก็น่าจะมีคนนั่งกินเหล้ากันอยู่หน้าบ้านหน่อยสิ <laughs> แต่นี่ไม่มีอะไรเลยอะเราต้องเป็นพนักงานที่มีคุณภาพเอาวางไว้ตรงแสงๆตรงที่มีแสงเยอะๆหน่อยเขาจะได้เห็นกันอ่า เอาวิ่งได้ด้วยโอเคดีเลย แล้วทำไมมันถึงมีวิ่งวะ มันคงไม่ให้เราต้องหนีอะไรใช่ไหมอืม มีทางกั้นอยู่นะ เราไปไม่ได้อะหรือว่าเราต้องเก็บขยะให้หมดก่อนมันถึงจะหายไปเหมือนตอนตอนเริ่มเกม ไม่หายด้วย เอ้า ก็ผมว่าเก็บหมดแล้วนะ อ๋อ นี่นี่นี่ตรงนี้ มีจดหมายตรงนี้ด้วยนะ แต่เดี๋ยวก่อน ฮึบ โอเค ไหนดูหน่อยสิ อ๋อ เป็นเสียงซาวที่ของมันหายไป ตกใจหมดเลย ฉันไม่สนใจกลิ่นอันน่ารังเกียจนั่น คืออะไร กลิ่นที่ว่าคืออะไร กลิ่นของถุงขยะเหรอ แล้วงั้นผมสงสัยว่าในถุงขยะ ในถังขยะ มันจะไม่มีศพคนใช่ไหม มีถุงขยะตรงนี้ด้วย แล้วทำไมมันถึงมาอยู่ตรงที่ไฟมันสลัวสลัวแล้วไฟมันกระพริบอยู่อย่างนี้วะเนี่ย เออ ไม่มีอะไรใช่ไหม อย่านะ ผมใส่ปิดไปครับ รีบขึ้นรถ ขึ้นรถ ขึ้นรถครับ <laughs> ไปต่อ เราไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้น เราก็แค่ขับรถแล้วมาเก็บขยะ โอเค แล้วก็ย่อย รีบวิ่งขึ้นรถเลย <laughs> ผมจะไม่ออกห่างจากรถเด็ดขาด ผมจะอยู่ใกล้ๆรถไว้ เพื่อความปลอดภัย ลงรถ ผมว่าจะไม่มีอะไรนะ เฮ้ย เลือดเหรอ อ๋อไม่ใช่ ซอสมะเขือเทศ โอ้คิดมาก <laughs> คิดมากไม่มีอะไรหรอก มันคือซอสมะเขือเทศ โอ้ตายแล้ว <laughs> ผมว่าผมไม่เอามาวางกลับไว้ที่เดิมละ ผม ผมวางไว้ตรงไหน ผมวางไว้ตรงนั้นเลยดีกว่า ให้ ให้ชาวบ้านเขามาเก็บกันเอาเอง <laughs> สโลว์เหรอ ให้เราขับรถช้าๆเหรอ เออ อย่าขับเร็วอะไรงี้เหรอ อ๋อ มีจดหมายอีกแล้ว ค่อยอ่านแล้วกันเนาะ เก็บก่อน ทิ้งไป ไหนดูซิ ป้ายเหล่านี้ไม่ได้อยู่ที่นี่เสมอ หมายถึงอะไร ป้าย ป้ายพวกนี้เหรอ จริงๆมันน่าจะมีชาวบ้านบางกลุ่มที่เขาต้องมาแบบ นั่งจงกรมอยู่หน้าบ้านกันบ้างแหละ <laughs> แต่นี่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ แล้วทำไมไม่ทำงานนี้ตอนกลางวันวะ ทำไมต้องมาเก็บขยะตอนกลางคืนด้วย ฮะ ยังไม่หมดยังเหลืออีกหนึ่ง ตรงไหนวะยังเหลืออีกหนึ่งอะ วนวนกลับก่อนย้อนย้อนกลับย้อนย้อนกลับก่อนย้อนโอ้ย้อนยากมากเลย ย้อนย้อนกลับก่อนย้อนกลับย้อนยากมาก ไอ้ตรงนี้ผมก็เก็บหมดแล้วอะ เอ้ยหรือว่า อันนี้เหรอ ก็ไม่ใช่ มันอยู่ไหนอีกอะ ผมไม่กล้าลงจากรถอะตอนเนี้ย ผมอยากขับอย่างเดียวอะ มันเหลืออีกหนึ่งอันอะ คืออะไรอะ อ๋อตรงนี้เหรอ โอ้โห แล้วมันมาอยู่อะไรตรงนี้อะ วันหนึ่ง ถ้าเกิดมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น ผมจะใช้เจ้ารถคันนี้แหละ ทำการบดขยี้เจ้าสิ่งแปลกปลอมที่จะมาทำร้ายเรา อันนึง เออ กูส่องไฟไว้ก่อน ไหน มีตัวอะไรเปล่า ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ไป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  หยิบ ย่อย ย่อย ขึ้นรถ ขึ้นรถ ถอยหลัง ไปแล้วครับ ไม่มีอะไรข้างๆใช่ไหม ไปแล้ว เสียงอะไร เออเก็บเก็บย่อยย่อยแล้วขึ้นรถย่อยแล้วขึ้นรถ <laughs> เราต้องรีบทำครับผมงานนี้ต้องทำแบบเร็วๆนะผมเสียวมันจะมีคนแอบขึ้นมาบนรถเราเนี่ยสิ อืม อะไรอะใครอยู่ใต้ท่อ โผล่หัวออกมาเดี๋ยวนี้ซะเจ้าเจ้าสิ่ง สิ่งแปลกปลอม ฉันรู้ว่าแกอยู่ในท่อ จะไม่ละสายตาจะมาเด็ดขาด ย่อย ขึ้นรถมองซ้ายไม่มีโอเคไปต่อ ตรงไหนอีกตรงนู้นโอเคมีจดหมายอีกด้วยเหรอเดี๋ยวส่องไฟไว้ก่อน <laughs> พวกเขากำลังซ่อนตัวจากอะไรบางอย่างอยู่หมายถึงอะไร อย่ามาทำให้หลอนดิวะใครเป็นคนคิดคอนเซปต์เกมนี้ขึ้นมาวะทำไมมึงไม่ทำงานนี้ตอนกลางวันวะมึงจะทำตอนตอนกลางคืนทำไม <laughs> โอ้ ผมรู้สึกว่าป้ายมันแปลกๆ ผมว่าจะไม่มีอะไรนะ ผมอ่านจดหมายกันแล้วกันทำไมจดหมายมาถี่ขึ้นวะพวกเขาซ่อนตัวจากคุณอยู่เหรอ หมายถึงอะไรใครเขาซ่อนตัวจากตัวกู คิดมากทุกคนในเมืองนี้อาจจะไม่ได้ซ่อนตัวจากเราก็ได้เขาคงจะแบบหลับนอนกันหมดแล้วอ่ะ ทำไมมันถึงมีถุงขยะอยู่หน้าบ้านคนคนหนึ่ง เฮ้ยไอ้เหี้ย อย่ามาทำให้ตกใจดิวะ ไอ้บ้าเอ้ย หมดยัง ไม่หมดหรือตรงนู้นอีกเมื่อกี้มันตัวอะไรผมมองไม่เห็นด้วยอะไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวเฮ้ยไม่มองฮึบฮึบฮึบมาดิมาดิ <laughs> ฮึบขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไปไม่ต้องรอไม่ต้องรออ้าวอ้าวยังไม่หมดเหรอ <laughs> เอารีบไปหน่อยยังไม่หมด โอ้โหอยู่หน้าบ้านอีกแล้วมาดิแกจะเป็นตัวอะไรแกโผล่มาเลยฉันไม่กลัวหรอก ขอโทษกูพูดเล่นกูกลัวนี่แหละ <laughs> ไป วันนี้หน้าบ้านใครอีกอะเนี่ยคุณเก่งมากเกี่ยวกับเรื่องนี้หมายถึงอะไรวะ อย่านะ อ้ามึงใครอะ <laughs> เมื่อไหร่จะหมดอะยังไม่หมดอีกเหรอ ทำไมมันหมดช้าจังหมดยากจัง ใครมันทำถังขยะล้มไว้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวโผล่มาชนแม่ง <laughs> กลัว อะไรเสียงอะไรอะ ไปต่อเลยได้ไหมไม่เก็บแล้วอะไม่อยากเก็บแล้วขยะ ไม่อยากเก็บแล้วไปต่อเลยได้ไหมกูไม่อยากอยู่กูไม่อยากอ่านไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นนะกูอยากออกแล้วอยากออกจากเมืองนี้แล้วไม่ทำงานที่เฮ้ย อยู่ๆไฟในเมืองก็ดับรู้งี้น่าจะเก็บตั้งแต่ตรงปากทาง ขอโทษครับพี่ พอเลยได้ไหมอะ <laughs> เอาละรอบนี้ผมจะไม่กลัว สาบานเลยว่าผมจะไม่กลัวแล้วก็จะไม่กรี๊ดด้วย ไอ้เมื่อกี้นี้ผมขี่รถผ่านไปเลยแล้วไฟมันก็ดับ ดับดับดับมันคือ มันคือป้าย คิดมาก โอ้โห นี่ขนาดเคยผ่านตรงนี้มาแล้วเนี่ย จริงๆผมจะไม่ตกใจเลยนะ ถ้ามันไม่มีซาวเมื่อกี้เนี่ย <laughs> มีจดหมายด้วยนะ คุณเก่งเรื่องในการเก็บความลับเหรอ เขาจะสื่ออย่างนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ไฟมันจะดับตรงจุดนี้แหละ ถ้าให้เดา นั่นไง <laughs> ทำไมต้องไฟดับด้วยอ่ะ โอ้ย ถามจริงมือนี่เขาได้จ่ายค่าไฟกันบ้างไหม <laughs> แล้วมาตัดไฟอะไรตอนที่เราทำความสะอาดกันอยู่เนี้ย เราจะค่อยๆไปนะ เราจะไม่รีบ การโกหกเพื่อนและครอบครัวของคุณ หมายถึงอะไร ฮะ เมื่อกี้อะไร เมื่อกี้ผมเห็นตัวอะไรก็ไม่รู้ เมื่อกี้ใครมาขึ้นรถกูไป <laughs> มึงขึ้นรถกูเหรอ มึงใครอ่ะ ไม่มีใช่ไหม โอเคแล้วไป เมื่อกี้มันผมเห็นใครก็ไม่รู้อะ ใครมาขึ้นรถกูวะ safe zone ของเราในตอนนี้ก็คือการนั่งอยู่บนรถ ตรงนี้ตรงนี้คนแล้วทำไมถังขยะมันชอบอยู่หน้าบ้านวะ คนแถวนี้เขาแบบ เขาชอบเอาขยะไว้หน้าบ้านกันเหรอ <laughs> เราคาดเดาอะไรไม่ได้เลยอะ เราคาดเดาสิ่งที่ผู้สร้างเกมเขาจะทำออกมาไม่ได้เลยอะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มีจดหมายอีกแล้วเหรอ ทำไมจดหมายมาถี่ขึ้นเรื่อยๆวะเนี่ย เราทุกคนรู้ความลับของคุณ โอ้โห มารู้ความลับอะไร เฮ้ยกูเนี่ย โอเคไม่ต้องรีบ เฮ้ย มาตอนไหนอะอ๋อไอเสียงกระจกแตกเมื่อกี้นี่คือ มันมีคนปาสอดทุยปาขวดซอสมะเขือเทศใส่ใส่รถเหรอ ใครว่ามือบอลชิบหายเลย เออจริงๆจะทำก็ได้นะ ถ้ามึงถ้ามึงไม่หลอกกูนะ กูจะยอมให้มึงปาใส่รถกูทั้งคันเลยก็ได้ แต่ขอแค่ว่าอย่ามาหลอกกูก็พอ ต้องค่อยๆขับไป เดี๋ยวผมมองไม่เห็น มันมืดด้วยแหละ ตรงนี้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  โอเค ไม่มีอะไรใช่ไหมในนี้ โอ้ย ทำไมอ่ะ คนในเมืองนี้โกรธแค้นอะไรเราหรือเปล่า เราก็ไม่เคยทำอะไรนี่ ผมผมเป็นผมแค่เป็นพนักงานใหม่ โดนรับน้องซะแล้วเฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นเงาอะไรก็ไม่รู้ ไปต่อครับ หมดหรือยัง ยังไม่หมด อยู่ตรงไหนอีกอะเหลือกี่อัน เหลืออีกหนึ่งชิ้น อยู่ อยู่ตรงไหนเอ่ย เฮ้ คุณโกหก ไหมโกหก โกหกอะไรอ่ะ เออไม่เคยโกหกเว้ย กูไม่เคยโกหกใคร ในเกมผีกูไม่เคยโกหกใครเลย โอ้โห แล้วตรงนี้ถังขยะเลี้ยงกัน <laughs> ตายแล้ว เอาละ เราจะเริ่ม ทำไม ทำไมถังขยะมันสั่น งั้นเอาเป็นว่าเราเริ่มจากซ้ายไปขวาแล้วกันเนาะ <laughs> โอเค ขับไปข้างหน้าต่ออีกหน่อย มันมองไม่เห็น เกมนี้เวลาจะขับรถมันต้องแบบ อ่า จะว่าไงดี ตอนนี้ผมหาเรื่องคุยก่อน <laughs> เวลาขับรถในเกมนี้มันจะต้องแบบกดถอยหลังก่อนนะแล้วค่อยกดขี่ไปข้างหน้า ไม่งั้นรถมันจะไม่ขยับอ่ะ อันสุดท้ายละ เฮ้ย โอ้โห หนู โอ้โห ไอ้หนูบ้าเอ้ย คุณควรจะรีบหน่อย ที่นี่เริ่มแดงแล้ว อะไรอ่ะ ที่นี่เริ่มแดง แดงที่ว่าคืออะไร เราต้องรีบอ่ะ รีบก็รีบวะ ไปครับผม เราเขาบอกให้เรารีบได้เลย ผมมืออาชีพอยู่แล้ว ถึงผมจะเป็นพนักงานใหม่ แต่ผมไวต่อการขับขี่ หึ หึ ฮะ ฮะ อะไรแดงๆ ฮะ อะไรตามหลังกูมา กูต้องรีบ ต้องรีบ ขี่ไป ขี่ไป ไม่ต้องสน ขี่ต่อไป เร็วๆเข้า ไป ไป เออ ขี่ต่อไป เร็ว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  โอ้โห เกือบแหกโค้ง เอาหายไปแล้ว เฮ้ แล้วเมื่อกี้ผมเหมือนผมเห็นจดหมายด้วย เอาถอยถอยหลังก่อน <laughs> ถอยหลัง อ๋อ นี่ไง อะไรตามหลังกูมาวะ ไม่มีใช่ไหม เราจะไม่ทำร้ายคุณ เราแค่ต้องการคุณ หมายถึงอะไรวะ ที่ว่าไม่ทำร้ายน่ะ เออ มึง มึง มึงทำร้ายกูทางจิตใจแล้วล่ะ ถึงมึงจะไม่ได้ทำร้ายกูทางร่างกาย แต่มึงทำร้ายกูทางจิตใจ แล้วตอนนี้จิตใจกูตกไปอยู่ที่ตะตุ่มเรียบร้อย <laughs> บากบอกไม่ทำร้ายแต่ใจกูพังแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โห ไข่มันมาดับป้ายพังตรงนี้วะเนี่ย <laughs> ตรงนี้มีจดหมายอีกแล้ว แล้วทำไมเสาไฟฟ้ามันถึงล้มไปตรงนู้นได้อะถามหน่อย เฮ้ย มึงใครอะ มึงใคร มึงขึ้นไปอยู่บนรถกูได้ไง ใครวะไอ้เหี้ยตัวดำบึ้ดเลย <laughs> เสียงโมโมอีเข้ามาในหัว เนกอะ <laughs> เฮ้ยพี่ขึ้นไปบนรถผมนี่ไงไงเอาหายไปแล้ว หมดหรือยังอะ ผมว่าเราก็น่าจะขี่รอบเมืองไปที่เรียบร้อยแล้วนะ มันยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้ยรถรถมันเหวี่ยงรถมันเหวี่ยง ทำไมโค้งมันเยอะจังวะ เออเออโอ้ยกูเชื่อป้ายไหนดีวะเนี่ย <laughs> ผมงงแล้วผมควรจะเชื่อป้ายไหนดี อันนี้ถนน อ๋อเลี้ยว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 โอเค อ๋อ นี่ทางทางออกเมืองเอ้ย เราได้ออกเมืองแล้ว โอ้โห ดีใจจังเลย โอ้ยในที่สุดก็ได้ออกเมืองสักที ได้เวลากลับโรงงานแล้ว โอ้ยเหนื่อยแทบตาย เอาโค้งโค้งโค้ง แล้วมันไม่มีป้ายบอกว่าต้องโค้ง โอ้ตายแล้ว มันทำไมมันไม่มีเพลงตอนจบว่าทำไมมันยังเงียบอยู่ รู้สึกแป๊กๆ The fuck พี่ พี่พี่เป็นอะไรไปพี่ ให้เก็บหนึ่งเหรอ คืออะไรวะ จดหมาย ถึงเวลาที่ต้องเผชิญกับความจริงแล้ว ความจริงที่ว่าคืออะไร โอ้โห เอ้ยอย่าบอกนะว่า โอเค โอเค กูเข้าใจแล้ว <laughs> เข้าใจแล้ว ผมเข้าใจแล้วพี่ สรุปไอ้ถุงขยะทั้งหมดนั้น มันเป็น ศพของคนที่อยู่ในเมืองทั้งหมดที่ถูกห่ออยู่ในถุงสีดำใช่ไหม ทั้งหมดนั้นมันไม่ใช่ขยะ แต่มันเป็นศพ โอ้พระเจ้าช่วย นี่เหรอความจริงที่ว่านะ หรือว่าโรงงานของเรามันไม่ใช่โรงงานเก็บขยะ แต่เป็นโรงงานเก็บศพ โอ้พระเจ้าช่วย ไม่ได้มีแค่คันเดียวด้วยนะ เย้จบแล้ว <laughs> ในที่สุดก็จบสักที เอาล่ะเกมทั้งหมดของวันนี้ก็มีประมาณนี้ โอ้โห เล่นไปนานมากเลย จริงๆก็ไม่นานขนาดนั้นหรอกประมาณครึ่งชั่วโมงได้ เกมนี้ก็ใช้เวลาเล่นนานพอสมควรเลย เหมือนว่าความจริงที่ว่าทั้งหมดไอ้ถุงขยะสีดำรอบเมือง มันมันไม่ได้เป็นขยะ แต่มันน่าจะเป็นศพของคนที่อยู่ภายในเมือง จริงๆถ้ามันไม่ใช่ศพของคนที่อยู่ภายในเมือง มันก็น่าจะมีคนที่แบบนั่งกินเหล้ากันอยู่หน้าบ้านบ้างแหละ <laughs> เอาล่ะคลิปทั้งหมดของวันนี้ก็มีเท่านี้ เอาล่ะงั้นคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า โอ้ตายละ